สวัสดีค่ะ หลายคนคงมีปัญหาใช่ไหมคะในการเก็บผัก ยิ่งช่วงโควิดแบบนี้ นานๆจะได้ออกจากบ้านใช่ไหมคะ เพราะเราต้องกักตัวใช่ไหมคะ เราก็ไม่อยากออกไปสัมผัสภายนอกมากนัก ก็จะซื้อผักมาไว้กักตุนใช่ไหมคะ หรือบางบ้าน เขาขายเป็นกำ เนี่ย ประสบปัญหาเองคือเขาขายเป็นกำใช่ไหมคะ เราเอามาใช้เนี่ย ครั้งเดียวก็คือกินไม่หมดเพราะอยู่กันแค่2คน ทีนี้ก็เลย หาวิธีในการเก็บผักให้อยู่ได้นานค่ะ เห็นหลายๆที่เขาก็ใช้หลายวิธีนะคะ ก็เช่นใส่กระป๋อง ใส่ถุงซิปล็อกต่างๆใช่ไหมคะ แต่เราถ้าเราไม่มีวิธีง่ายๆเลย ถุงห่อข้าวเนี่ยค่ะ ถุงแกงเราเนี่ยค่ะ กับหนังยาง1เส้นแค่นั้นค่ะ ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บด้วยค่ะ ถุงก็เอาใช้ขนาดตามเหมาะสมเลย ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เอาแค่พอเหมาะ อาจจะแบ่งเป็นครั้งๆก็ได้นะคะ แบ่งเป็นครั้งๆสำหรับที่เราจะใช้รับประทานนั่นเอง อันนี้เป็นการเก็บผักบุ้งนะคะ วิธีการเก็บผักบุ้งง่ายๆเลย สามารถเก็บได้1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์เลยนะคะ เพราะว่าที่เคยใช้มาเนี่ยคือเก็บไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งกว่าๆเลย อาทิตย์กว่าๆเลย ก็คือผักก็ยังสดอยู่ค่ะ ใบไม่เหี่ยว ใบไม่แห้ง ใบไม่เฉาด้วยนะคะ สามารถเก็บไว้ได้นานเลย นะแต่หลังจากนั้นก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเอามาใช้หมดก่อน <laughs> วิธีแรกง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่เอามาหั่นค่ะ ตัดส่วนรากทิ้งไปเลยค่ะ ตัดส่วนรากทิ้งนะคะ แล้วเราก็หั่นเป็นท่อนๆตามที่เราจะใช้งาน เป็นหมูกินหมูกระทะ หรือจะมาไว้ผัดผักบุ้งใช่ไหมคะ ก็หั่นตามขนาดที่เราจะใช้ค่ะ หลังจากนั้นก็เอาใส่ถุงนี่แหละค่ะ ง่ายๆเลย เก็บใส่ถุง ให้มันพอดีให้เหลือช่องอากาศนะคะ ไม่ต้องยัดมันมากนะคะ ไม่ต้องยัดนะคะ ถ้ายัดมาใบเขาจะเละจะ ผักของเราก็จะช้ำนะคะ ไม่ต้องยัดใส่แค่พอ ประมาณค่ะ แล้วก็มัดปากถุงให้แน่นค่ะ ไม่ให้อากาศเข้าไปนะคะ แต่ก็ยังเหลืออากาศภายในอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าเอาอากาศออกหมด เพราะถ้าเราทำถุงรีบแบนใช่ไหม เวลาเราไปเก็บอาจจะถูกทับถูก ของอย่างอื่นเบียดเสียดอะไรอย่างเงี้ยทำให้ผักของเราเนี่ยมันถูก กระทบทำให้ผักมัน ช้ำทำให้ผักมันช้ำมันเละได้ค่ะ ก็ทำให้ถุงมันพองๆเข้าไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ ถูกกระทบกระแทก ผักของเราก็จะไม่บอบช้ำก็ยังจะสดใหม่ค่ะ เก็บไว้ใช้ได้ประมาณ1อาทิตย์นี่แหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาช่องเก็บผักได้เลยนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ